แอนอดทำไงดี
ทำไงดีก็นั่นไง จุดเทียนที่จุดที่ติดไงจุดต่อเลย
จบไหม
โอเค เอาร้องเพลง เอาเอาปุ๊บขึ้น
One two
ไม่ต้องไม่ต้อง
three
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday. Happy birthday dear Jedi.
อธิษฐานก่อน
เป่า
อธิษฐานก่อนลูก
อธิษฐาน
อยากได้อะไร
อยากได้อะไรอธิษฐาน
อ่ะอยากได้อะไร
อธิษฐานในใจลูก
ทำมืออย่างนี้
เทียนหมดแล้วมั้ง
แล้วอธิษฐาน
อธิษฐานในใจอยากได้อะไร
โอเคอธิษฐานแล้วเป่าเลย
เป่าเลย เป่าลูก
เลี้ยงหมาได้สิบตัว
อ้าว